วันนี้ เราจะมาดูยายกำจัดหอย
หอย
หอยอย่างเงี้ยเล็กๆอย่างเงี้ย หอยนี่นี่นี่หอยนี่
ยังเคยจับอยู่
นี่
อืม
มันออกมากินผัก ผักเราเลยไม่สวยเนี่ยอันดู
อันจับ <laughs>
จับดู นี่หอยยังไงลูกดูดิ
ไง
หอยเนี้ย มันเป็นศัตรูผักที่สวนยาย นี่นี่เห็นไหมหอย วันนี้ยายลดยาฆ่าหอยไป
มันยังไม่ตายเลย
นี่นี่นี่มันก็ไต่ออกมาเนี่ย
แม่นี่คืออะไรอ่ะ
นี่ นี่ไง เยอะเลย อันอันดู ผักยายเลยไม่สวยเลยเห็นไหม
อันเคยจับ อันจับ
อืม ไหนแม่ดูหน่อย โอเค
แม่อย่าจับ
คนไม่ไหมบ่น่ะ
เดินไปอีกที่ลูก เจอไหม
ไม่เหมือน อันนู้น
นี่ไง นี่ไง อันอันนี่นี่ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย นี่นี่นี่
แม่ สองตัว
สองตัวอุ้ย อุ้ยเต็มเลย อันอันดูดิ
อันชอบตัวใหญ่
ดิว หอย ออกมากิน
หอย
หอยออกมากินผักยาย ไหนดูดิ อันนี้มันหอยกิน